สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พี่ใบมากินซูชินั่นเพื่อนเนาะนี่เนาะ มาคนเดียวเพื่อนมาคนเดียว เรามาเลือก กินได้นะถ้าสีแดงนี้5 เหรียญนั่นเพื่อนสีแดง5 เหรียญนะคะเพื่อนเนาะ นี่เราสามารถเลือกได้นะเพื่อนว่าเราอยากกินอะไรนะคะเพื่อนนี่เนาะ ก็จะไหลมาอย่างเงี้ยมาคนเดียวก็กินได้เพื่อนแล้วแต่เราจะกิน อะไรนะเพื่อน สีเทา3 เหรียญ จุด50 เซนต์นะคะเพื่อนแล้ว แล้วแต่เราอยากกินอะไรนะ มีซอส เน้นเพื่อนเอาอันนี้มาก่อนนะคะ สีนี้5 เหรียญนั่นเพื่อนสีนี้5 เหรียญนะคะเพื่อน นี่เพื่อนพี่บายกินนี่นะ
What is that?
This is I think it's
Oh, it's got rice inside.
yeah จูปู เต้าหู้นะคะเต้าหู้ทอดนะเพื่อนเต้าหู้ทอด ห่อด้วยไข่เต้าหู้ห่อไข่นะ
This is nice.
เน่นเพื่อน นี่นะ กินกินอร่อย
Where are you from?
I'm from Thailand.
Where?
Thailand.
Ah, Thailand.
Where are you from?
Philippines.
อ๋อฟิลิปปินส์ โอเค yummy อร่อยนะคะ สีเขียวนะคะ จานละ5 เหรียญเพื่อน เท่ากับชิ้นละเหรียญเนี่ยชิ้นละ1 เหรียญนะ$1นะคะ นี่นะเพื่อนกินกินกิน อร่อย เกี๊ยวกุ้งนะคะเพื่อน เกี๊ยวกุ้ง อร่อยมาก อันนี้เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแท้นะ I'm talk on a video so เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นแท้นั่นเพื่อนกัน
Oh, yeah.
อร่อย
You married to an Australian man?
Yes, I do. I am married. My husband in the hospital right now.
In where?
The hospital, the Hervey Bay Hospital.
A hospital.
Yeah. นี่นะเพื่อน เมื่อกี้พี่ใบก็ให้ดูแล้วนะคะว่า นี่เท่าไหร่นะเนี่ย กินหมดไป3 จานแล้วเพื่อน กินหมดไป3 จานแล้วนะคะเพื่อนให้ดูนะคะ บรรยากาศนี้นะคะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ มีโอกาสดีๆ เดี๋ยวเรามาพามากินอีกนะคะ วันนี้ต้องไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ